สวัสดีค่ะ ให้การบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะทำสายแบบนี้ไว้เยอะๆเพื่อที่เราจะทำเสื้อ ที่สานนะคะนักเรียนไปซื้อมาอย่างนี้นะคะเป็นม้วนนะคะ ผ้ากุ้นกว้าง1 นิ้วนะคะเราจะใช้สีขาวถ้าใครอยากได้สีอะไรก็ซื้อสีนั้นนะคะ แล้วเราก็ใส่ถุงไว้แล้วเจาะรูแล้วก็ให้เขาออกมาอย่างนี้นะคะเขาจะได้ไม่ยุ่ง นะคะแล้ววางไว้ในกระแป๋งอะไรก็หาอะไรมาวางไว้แล้วเราจะกุ้นอย่างนี้นะคะเราจะไม่กลับไส้ไก่มันเสียเวลาเราจะเย็บริมเอาเลยนะคะ โดยใช้ซองกุ้นอย่างนี้นะคะถ้าใครยังไม่รู้จักวิธีใช้ให้ดูนะคะซองกุ้นจะหน้าตาแบบนี้นะคะเขาจะมีลวดสปริงตรงนี้เพื่อสอดอันนี้เข้าไปให้เข้าไปตามนี้แล้วเราปรับระยะให้เส้นได้อยู่ริมอย่างนี้นะคะ ปรับระยะให้เส้นได้อยู่ริมนะคะ อยู่ริมนี้นะคะแล้วอีกริมหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปเย็บตอนที่เราประกอบเสื้อนะคะจะทำเสื้อเป็นตะข่ายนะคะจะทำเสื้อ เป็นลักษณะตะข่ายเดี๋ยวให้นักเรียนชมนะถ้าใครไม่เข้ามาดูก็พลาดโอกาสนะคะคลิปนี้ จะเผยแพร่เฉพาะในไลฟ์สดนะคะแต่ตอนนี้ครูจะเตรียม ไส้ไก่ไว้เยอะๆให้นักเรียนเตรียมไว้เช่นกันนะคะ เราก็ทำไว้ยาวทำไปเรื่อยๆนะคะแล้วเราก็มาม้วนเก็บนะคะ ให้นักเรียนทำอย่างนี้นะคะนี่เห็นไหมคะพอเราสอดเข้าไปในเครื่องซองกุ้นแล้วเขาปรับระยะได้ที่แล้วเขาก็จะพับของเขาเองเห็นไหมคะ เขาก็จะพับอย่างสวยงามเลยนักเรียนดูเส้นได้เห็นไหมคะเขาจะอยู่ริมๆเลยนะคะ อยู่ริมๆเลยสวยงามนะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะดูนะคะนี่ ผ้านี้เป็นผ้าเฉลียงนะคะ เราก็จะทำลักษณะนี้ไว้นะคะทำไว้เยอะๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะทำเสื้อ <coughs> ทำเสื้อที่เป็น สานตะข่ายนะคะถ้าใครอยากรู้ว่าเขาทำอย่างไรให้นักเรียนเข้ามาดูคลิปวิดีโอนะคะถ้าไอ้ตรงที่มันไม่สวยเดี๋ยวเราก็ตัดทิ้งเอานะคะ นี่นักเรียนก็ค่อยๆเดินไป ให้เขาเป็นเส้นอย่างนี้นะคะสวยๆอย่างนี้ไว้เลยนะคะทำไว้เยอะๆเพราะว่าเราจะใช้เยอะนะคะ ครูจะทำตะข่ายเดี๋ยววันที่ สอนทำจะโพสต์รูปอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับ แม่บ้านที่ทำเป็นงานอดิเรกนะคะมันจะต้องค่อยๆทำไปนะคะเราจะไม่รีบร้อนนะอันนี้ไม่ ถ้างานร้านมันก็จะทำให้เสียเวลาเพราะฉะนั้นเหมาะกับคนที่ ทำเป็นงานอดิเรกรักสวยรักงาม ทำ DIY นะคะ ตรงนี้เราก็ดูที่ผ้ามันติดเพราะอะไรบางทีมันติดตรงตะเข็บรอยต่อเราก็เอาเข็มหมุดดันผ้าให้เขาเคลื่อนไปก่อนนะคะถ้าเกิดมีปัญหาว่ามันไม่ไปนะคะ อันนี้เราไม่เอาทำให้มีปัญหา เราเอาทิ้งไปเลยนะคะเราก็สอดอย่างนี้นะคะ วิธีทำนักเรียนสอดอย่างนี้นะคะ นี่นะคะตัดให้เป็นแหลมอย่างนี้แล้วก็สอดซิกแซกไปตามร่องของเขานะคะ นี่พอมาถึงตรงนี้เข้าไปอย่างนี้นะคะ เข้าไปเสร็จแล้วเราเอาตรงสามเหลี่ยมนี่สอดเข้าไปนะคะจากนั้นเอาเข็มดวงใหญ่ๆก็ได้นะคะเข็มดวงใหญ่ๆจิ้มเข้าไปในร่องนี้ดันผ้าเข้าไปนะคะเขาก็จะมาทะลุตรงนี้นะคะนักเรียนก็ดันไปเลย ให้เขาม้วนเข้าไปตามอัตโนมัติของเขานะคะให้เขาเข้าร่องตรงนี้กับร่องข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะพับของเขาเองเห็นไหมคะ พอพับแล้วเราก็เอาตีนผีเราลงนะคะ เราก็เย็บตามปกติเลยนะคะตามนี้เราก็จัดให้เขาเข้าที่เข้าทางให้แน่นๆนะคะตรงนี้ต้องมีน็อตใส่นะคะใครไม่มีน็อตก็ไปซื้อมาใส่นะคะเพราะว่าไอ้แผ่นอันนี้เขาขายเขาไม่ค่อยแถมน็อตให้เราต้องซื้อต่างหากนะคะ เราก็ไปหาซื้อเอา ซื้อที่ร้านขายอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์เกี่ยวกับจักรนะคะ ซื้อน็อตเขาด้วยนะคะเขามีขาย พอได้อย่างนี้แล้วเราก็เย็บไปตามปกตินะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะค่อยๆไปของเขาเองเลย ให้ได้อยู่ริมเห็นไหมคะรักษา ริมให้สวยๆนะคะ อย่าให้เขาหลุดออกถ้าเขาหลุดออกเราก็ขยับ ไอ้ตรงนี้นะคะถอยหลังมาหน่อย บางครั้งผ้ามันม้วนไม่ได้ที่มันก็ อาจจะผิดพลาดได้นักเรียนก็ขยับเอานะคะขยับผ้าช่วยนะคะ ตรงไหนที่ผ้าไม่พับเราก็เอาเข็มช่วยนะคะ เห็นไหมคะเขาก็จะค่อยๆไปของเขาอย่างนี้นะคะ จัดให้เขาเข้าระเบียบกันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่พับ ตรงไหนที่ไม่พับเดี๋ยวเราตัดทิ้งนะคะ นี่เอาให้เปอร์เซ็นต์ที่เขา จับ คู่กัน ให้ได้ยาวๆเท่าที่ทำได้นะส่วนไหนที่ไม่สวยเดี๋ยวเราไปตัดทิ้งภายหลังนะคะ ทำไว้อย่างนี้นะคะ ทำไว้เยอะๆเลย นี่นะคะแล้วเดี๋ยวพอเขามาอย่างนี้แล้วเราก็หา กระดาษนะคะพับพับพับอย่างนี้เราม้วนไว้เลยนะคะ ม้วนไว้เลยเดี๋ยวเวลาเราใช้งานมันจะได้ง่ายนะคะ นักเรียนก็พันใส่กระดาษไว้เลยนะคะ พันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ พันพันพันไว้ พันไว้อย่างนี้นะคะอันนี้เราใช้อยู่นะคะนี่ให้นักเรียนพัน ไว้อย่างนี้นะคะแล้วเราก็เย็บไปเรื่อยๆพอเขายาวเราก็ไปพัน เก็บนะคะ ให้เตรียมไว้นะคะใครมีผ้ากุ้น อะไรสีอะไรก็เตรียมไว้นะคะเราจะทำเสื้อ สานกันนะคะ เราก็ต้องถอดออกมาขยับดูพอได้ที่แล้วเราก็ถึงเอาเข็มลงนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะไปพับของเขาเองขนาด1นิ้วนะคะกำลังสวยนะถ้าใหญ่กว่านี้มันจะไม่สวย เราหาผ้ากุ้นขนาด1นิ้วนะคะถ้าเล็กก็ไม่สวยประมาณนี้นะคะ พอทำเสร็จแล้วเห็นไหมคะถ้ามันมีปัญหามันก็จะหลุดของมันเองเราก็ตัดออกเลยนะคะเริ่มต้นใหม่นะคะอันนี้ก็พันไว้อย่างนี้แหละพันไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ มาจัดไอ้พวกนี้ใหม่ให้มันเข้าที่ นะคะ เห็นไหมคะเส้นได้ของเส้นนี้เราก็จะได้สวยเลยนะคะเตรียมไว้อย่างนี้นะคะเตรียมไว้เยอะๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะคะ ดูวิธีใส่สายนะคะ สายของเราก็จะเป็นม้วนอย่างนี้นะคะเราก็ดึงออกมาสักระยะหนึ่ง ดูวิธีใส่ครั้งนะคะ ตรงไหนที่มีตะเข็บหันหน้าเข้ามาทางนี้นะคะให้ตะเข็บอยู่อย่างนี้นะคะไม่ไปทางนู้นนะคะให้ตะเข็บมาทางนี้ คราวนี้นักเรียนก็เอา กรรไกรตัดตรงนี้ให้เป็นแหลมๆอย่างนี้นะคะ สลับไปอย่างนี้อย่างนี้นะคะแล้วก็เอานี้สอดเข้าไปในนี้เอาเข็ม ยาวๆช่วยดันเข้าไปนะคะดันเข้าไป พอมาโผล่ตรงนี้เราก็ดันไปอย่างนี้มาโผล่ตรงนี้เราก็ดันไปนะคะ ดันไป ให้แหลมๆนี้เข้าไปอยู่ด้านล่างแล้วข้างบนที่เหลือก็ให้อยู่ร่องนี้นะคะเขาจะมีสองร่อง นี่เห็นไหมคะพอมาชนกันแล้วเขาก็จะโผล่ออกมา เขาก็จะโผล่ออกมาเป็นสองฝั่งนี้ประกบกันนะคะเราก็เอาเข้าไปใน ตีนผีเราแล้วเราก็ทับไว้นะคะ แล้วตรงนี้เราก็มาจัดให้เขาตั้งตรงๆนะคะทีนี้เวลาเย็บก็จับด้ายไว้ นะคะเย็บไปทีนึงก่อน จับด้ายไว้เย็บไปนะคะ ตัดเศษด้ายทิ้ง ให้มันสั้นๆจะได้ไม่รุงรัง นะคะเอาเข็มจิ้มผ้าด้านนี้ไว้ นะคะอันนี้จับไว้ให้เขาตั้งตรงๆเห็นไหมคะเขาก็จะไปอย่างนี้ นะคะ สาธิตวิธี เย็บอีกครั้งหนึ่งใกล้ๆนะคะเห็นไหมคะเขาก็จะประกบกันไปเรื่อยๆนะคะ ตะเข็บเขาก็จะซ่อนอยู่ด้านใน เราไม่ต้องไปกลับไส้ไก่ยาก นะคะในกรณีที่เราจะทำเสื้อลักษณะนี้เดี๋ยวจะสอนวิธีทำนะคะ ก็เย็บไปอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะเรียบร้อยนะคะ